อืมทำไมมันให้เลือกได้อีก อุ้ย อุ้ย มีสามร้อยโผล่มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเต็มหน้าไหม คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และจัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม สวัสดีค่ะ เจอกันกับเจ๊จิ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในช่องของบัลลังก์สล็อตนั่นเองค่ะทุกคน โอเค วันนี้พกมาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทเบาๆนะคะ เริ่มเบ็ดกันเลยที่ หก บาทนะคะ อันนี้ชื่อเกมว่า Blackbeard Legacy หรือว่า สล็อตโจรสลัดนั่นเองค่ะทุกคน เอ้ยมาถึงก็เข้าเลย งงไหม ฟีเจอร์ ฟีเจอร์สมบัตินะคะ อันนี้บอกเลยว่ามันเป็นเสน่ห์ของเกมนี้เลยนะ ที่มีฟีเจอร์นี้นะคะ เป็นแบบถ้าเราเปิดได้ เปิดเจอสมบัติสองแถวนะคะ เป็นแถวยาวลงมาแบบนี้นะ ถ้าได้สมบัติสองแถวเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้น เขาเรียกว่าอะไร ลุ้นเล่นอันนี้นะคะทุกคน ลุ้นให้มันได้หน้าสมบัตินะคะ แล้วมันก็จะมีราคาแต่ละอันขึ้น เห็นปะนี่โอ้โหมีอันเก้าสิบด้วยทุกคน เห็นไหมอ่าแต่ถ้ากดเล่นปกติก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวานะคะ ก็เหมือนเกมสล็อตทั่วไปเนาะ แต่ว่า ถ้าได้ฟีเจอร์สมบัติแล้วนะ บอกเลยทุกคน เป็นกอบเป็นกำ ใช่ไหม นี่เป็นไง เสียแค่หกบาทได้มาสามร้อยห้าสิบสี่บาท เป็นไงล่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะทุกคน อืม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเล่นได้มากกว่านี้หรือเปล่านะ เหลือแต่ เหลือแต่เข้าอะไรนะ เหลือแต่เข้าโบนัสเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูว่า เออ ถ้ามันเข้าโบนัสมันจะให้เราได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ มันอาจจะไม่เท่า Horus Eye เท่าไหร่นะ จริงๆ ส่วนตัวชอบ Horus Eye อุ๊ย มาเลยค่ะ แหม สงสัยกลัวน้อยใจแน่ๆเลย พูดยังไม่เสร็จเลย ก็เข้าแล้วเข้าแล้ว ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเบ็ดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าคิดว่าไม่นึก ไม่นึกว่ามันจะเข้าฟรีเกมได้เร็วขนาดนี้นะทุกคน ไปจ้า ยังไง โอ้ย สามร้อยเบอร์ สามร้อยพุนเดอร์ เสียดาย โห ถ้าได้แกรนก็มีสิทธิ์ที่จะได้ถึง สามพัน เลยนะทุกคน อืม ได้ไหม เอ๊ะ ไม่ได้นะคะ ก็เกมนี้ถือว่าโอเคนะคะทุกคน ถือว่าโอเคนะ ถ้าสำหรับใครที่เบื่อเกมอื่นนะ มาลองเล่นเกมนี้ดูก็ได้นะคะทุกคน อ่า โอ้โห หมุนตั้งสิบห้า free spin ไม่ได้อะไรเลย ได้สามสิบเก้าบาทนี่ เห็นไหม เข้าไหมในรอบนี้ โอ้โห เข้าก็บ้าแล้ว เพิ่งเข้าไป โอเค ได้มา สามสิบเก้า บาททุกคน My God ไม่ย่อท้อนะคะทุกคน เราสามารถกดต่อไปได้อีกนะคะ เนี่ยมันมาให้ลุ้นอีกแล้วทุกคนดูสิ โอ้ย ให้ลุ้นจังเลย แต่ก็ไม่เข้านะคะ เออ ใช้ได้ เปลี่ยนไปดีกว่าทุกคน อันนี้เป็นแอปโจ๊กเกอร์นะคะ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นกันนะคะ เล่นในมือถือก็อาจจะง่ายกว่าเล่นในคอมหรือเปล่า ก็สะดวกกว่าอย่างนี้ละกันว่าง่ายๆ สามารถพกพาไปไหนมาไหนก็ได้นะ มันอยู่ในมือถือของเรา ใช่ไหม ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ส่วนตัวเจ๊คิดว่าเล่นใน อืม เล่นในมือถือมันก็แตกดีนะทุกคน อืม ก็แบบ มันอาจจะแบบ อืม มันก็แล้วแต่คนชอบจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าบางคนเขาก็ว่าในแอป ในแอปก็ดีกว่า บางคนก็ว่าในเว็บดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ลองให้ทุกคนลองไป เอ้ย มาอีกแล้วค่ะทุกคน รอบนี้ในได้เบ็ดที่ยี่สิบนะ เห็นไหม ราคามันจะสูงขึ้นทุกคน มีสองร้อยด้วย เอ้ย เลิศ เลิศ มาอีกไหมเนาะ หวังว่าจะมาอีกนะคะ <laughs> มาแล้ว ร้อยยี่สิบนะคะทุกคน เอ๊ะ มันได้เยอะ อ่า หมดสิทธิ์แล้วเราเลือกสักอัน นี่ได้ฟรีอีกสองครั้ง โผล่มาอีกหนึ่งนะ อืม ทำไมมันให้เลือกได้อีก อุ้ย อุ้ย มีสามร้อยโผล่มาค่ะทุกคน เดี๋ยว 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 จะเต็มหน้าไหม อันเน่เอ้ย มีให้เลือกอีกแล้ว ทำไมมันเลือก ทำไมมันเลือกได้เรื่อยๆเลยทุกคน ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร เฮ้ย พี่โจนขามีสี่ร้อยด้วย เอาว่ะ ใช้ได้ อืม มาแล้วทุกคนมองเห็นกำไรแล้ว กำไรอยู่ตรงหน้าเราแล้วทุกคนค่ะ มา โอ้โห รอบนี้บอกเลยนะ ได้ ตั้งพันหกร้อยนะทุกคน พันหกร้อยสี่สิบบาทค่ะ ว้าว โอ้โหสุดยอดโอ้ยให้ตัวเองนะคะ นี่ทุนมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทนะ เราได้กำไรกลับไปถึง สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเลยเชียว เออ เกมนี้ก็ถือว่า โอเคนะคะ ขอลองกดต่ออีกนิดนึงเผื่อได้ แต่ก็ไม่ได้ อืม สงสัยมันน่าจะ มันน่าจะให้เราแค่นี้นะทุกคน อย่าโลภนะคะทุกคน บอกแต่คนอื่นนั้นตัวเองก็ ตัวเองก็โลภอยู่ดีนะคะทุกคน ก็ ให้ดูว่า อ่า สองพัน นะคะ ทุน ทุนแค่สองร้อยก็สามารถได้กลับมา สองพัน ก็มีนะทุกคน เล่นได้แล้วก็ต้องถอนได้ใช่ไหมคะ แนะนำเว็บที่ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจนะคะทุกคน ถ้าสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปดูได้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย